สนับสนุนโดยลิวก้า คงทนประหยัดน้ำมัน ต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ลิวก้า ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ แอล อี ดี Street Light ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา นายประวิน ชำนิประสาท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในการแถลงข่าวการแข่งขันบาสเกตบอลนักเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สปอนเซอร์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบสี่ ณ หอประชุมสังเวียนพัฒนมงคล โรงเรียนสตรีอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายธวัช ศรีสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีอ่างทอง นายสาโรจน์ คุนีพงศ์ ที่ปรึกษาโครงการบาสเกตบอลนักเรียนเฉลิมพระเกียรติ และดอกเตอร์เนตรทรายวงศ์อุปราช เลขานุการคณะกรรมการการจัดแข่งขัน ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วย และเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา นายปัญญางานเลิศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในการจัดแข่งขันบาสเกตบอลนักเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สปอนเซอร์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกตัวแทนภาคกลางและตะวันออก ณ โรงเรียนสตรีอ่างทอง นางมนทวัน วุฒิวิชยานันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยม ศึกษาเขต ห้า กล่าวว่า การแข่งขันบาสเกตบอลนักเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ หรือสปอนเซอร์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบสี่ ได้จัดการแข่งขันติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ สิบสาม โดยมีสำนักงานเขตพื้นที่ และโรงเรียนในสังกัด สพฐ หก ภูมิภาค ผลัดเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ซึ่งสำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกตัวแทนภาคกลางและตะวันออก ณ โรงเรียนสตรีอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดให้มีการแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึง เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันบาสเกตบอล ทีมชายและทีมหญิง รุ่นอายุ สิบสาม ปี สิบห้า ปี และ สิบแปด ปี มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น แปดสิบสี่ ทีม สอง การประกวดกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ สาม การประกวด Swan Dance for the Queen สี่ และกิจกรรมเกมเพื่อความสนุกสนานอีกมากมาย วิศรุตเฉิดฉายถ่ายภาพ ธีรพงษ์รักญาติ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน